สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับที่ติดตามทาง ช่อง YouTube ร้านทรัพย์โสภณนะครับและติดตามทาง Facebook ร้านทรัพย์โสภณเจริญยนต์นะครับ นี้นะครับมีสินค้าดีๆนะครับมานำเสนอกันนะครับ เป็นสินค้าเข้าใหม่นะครับ เป็น ET นะครับรุ่น 110 นะครับ สภาพเดิมโรงงานเลยนะครับ พร้อมใช้งานกันเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะรีวิวให้ฟังนะครับ ขอแจ้งสภาพก่อนโดยรวมนะครับ นี่นะฮะ ก็เป็นเครื่อง ET 110 เดิมๆนะครับ รุ่นนี้ก็ถ้าสภาพนี้ก็ค่อนข้างจะหายากแล้วนะฮะ นี่นะครับ สีสันเดิมสวยงามนะครับตามสภาพของเขานะครับ ภายในแน่นนะครับเดี๋ยวผมจะรีวิวให้ฟังนะครับ สำหรับเครื่องนี้นะครับ เดี๋ยวผมสตาร์ทให้ฟังนะครับ ราคานะครับอยู่ที่ 21,000 บาทนะครับ 21,000 บาทนะฮะ ก็ถ้ารายงานสภาพกันตามตรงนะครับเราไม่ปิดบังกันนะครับผมขายของผมชัดเจนนะฮะ เครื่องตัวนี้นะครับจะอยู่ที่ 75% นะครับ เครื่องตัวนี้จะอยู่ที่ 75% แท้นะครับ จาก 100% ของใหม่มานะฮะ ก็โดยรวมก็คือผ่านการใช้งานมาน้อยนะครับ ไม่โหดไม่ตากต่ำจนเกินไปนะครับ เดี๋ยวผมจะรีวิวให้ฟังนะครับทั้งรอบสโลว์และรอบนิ่งนะฮะ ร้านทรัพย์โสภณนะครับอยู่จังหวัดฉะเชิงเทรานะฮะ ก็ หากท่านใดผ่านไปผ่านมามาแวะชมได้นะครับ อยู่อำเภอเมืองนะครับจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ ตำบลคลองอุดมชลจรนะครับอำเภอเมือง จังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ เบอร์โทร089นะครับ246 2253 089 246 2253นะครับ มีคลิปดีๆมาลงให้เรื่อยๆนะครับลองติดตามชมกันนะครับในแต่ละวันแต่ละ EP นะครับ ก็เราก็ทำกันแบบบ้านๆนี้นะฮะเพราะว่า ร้านเราขายกันแบบบ้านๆนะครับ รายงานกันตามตรงนะครับพื้นๆไม่มีการมา แต่งสีแต่งสรรนะครับก็ขายกันแบบเดิมๆที่เห็นกันนี้นะฮะ ร้านทรัพย์โสภณจะเน้นเป็นเครื่องสวยนะครับ เราจะเน้นเป็นเครื่องสวย นะครับถ้าไม่สวยก็ไม่ค่อยได้ซื้อเข้ามานะครับ ลาขายให้ลูกค้าอยากให้ได้ลูกค้าได้ของดีๆไปใช้งานกันนะครับ ราคาตัวนี้นะครับอยู่ที่ 21,000 บาทนะครับ 21,000 บาท มารับเองหน้าร้านก็มีส่วนลดให้นะครับ มีส่วนลดให้กันนะครับส่วนลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดนะครับจัดส่งได้นะครับ รายละเอียดโทรคุยกันครับเรื่องการจัดส่งนะฮะตามระยะทางนะครับ มีค่าใช้จ่ายตามระยะทางนะครับ ร้านเราขายของชัดเจนครับไม่ต้องกลัวนะฮะ เดี๋ยวผมจะรีวิวให้ฟังนะครับ รับชมพร้อมกันครับ นี่รอบสโลนะครับ พ่อค้าทำคลิปคนเดียวนะครับก็จะ รูปแบบจะเป็นธรรมชาติแบบนี้นะฮะไม่ แต่งเติมไม่อะไรกันนะครับ นี่รอบสโลครับ เดี๋ยวผมจะ วนให้ดูรอบเครื่องนะครับแล้วเดี๋ยวจะเร่งให้ดูนะครับ เครื่องเดินนิ่งมากครับปั๊มหัวฉีดดีครับฟันไม่มีขาวเลยนะครับ ท่านใดหาอยู่นะครับคุ้มค่ากับเม็ดเงินครับถ้าหาคูโบต้า110สภาพนี้นะครับ คุ้มค่ามากครับ เร่งให้ดูนะครับ เร่งกลับ3รอบครึ่งนะครับ แสดงถึงศักยภาพของเครื่องนะครับที่ยังพร้อมใช้งานนะครับภายในแน่นนะครับ สนใจก็ เบอร์โทรนะครับ 0892462253 นะครับ เบอร์โทรนะครับ246เบอร์โทรนะครับขอโทษทีครับ 0892462253 นะครับ ส่วนมีอีกตัวหนึ่งนะครับผมขายอยู่ที่ราคา 19,000 บาทเดี๋ยวจะทำวิดีโอให้ดูนะครับ อันนั้นก็จะสภาพอ่อนกว่านี้หน่อยนะครับ อยู่ในเกณฑ์ประมาณ 65-70% นะครับ สีสันอาจจะอ่อนกว่านี้นิดนึงนะครับแต่ภายในก็ดีนะครับ เผื่อเป็นทางเลือกของลูกค้านะครับที่ไม่ต้องการเครื่องราคาถึง 20,000 นะครับ ก็จะมีอีกตัวหนึ่งก็คือ ET 110นะครับ 19,000 บาทนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมทำทีละตัวนะครับทำคลิปทีละเครื่องจะได้ไม่งงกันนะฮะ สำหรับเครื่องนี้นะครับก็จบคลิปแค่นี้นะครับท่านใดสนใจก็ มารับชมของจริงได้นะครับส่วน วิดีโอที่ผมทำไปนี่ก็น่าจะชัดเจนนะครับติดสตาร์ทเร่งให้ดูนะครับอันนี้ก็น่าจะเป็นที่ชัดเจนเป็นหน้าที่ เป็นที่น่าพอใจนะครับของลูกค้าทุกท่าน นะครับเดี๋ยวผมจะ คลิปนี้ก็คือจบแค่นี้ก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวจะทำคลิปดีๆนะครับฝากกดติดตามกดไลค์ด้วยนะครับทุกท่านครับสวัสดีครับ